ทุกคนสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับพี่ชายแล้วก็หมาชอบคึกนะคะ นี่นะเมื่อกี้มันคึกจนหงอยเลยนะ
ลุกมดกัดดู ลุกเร็วเดี๋ยวมดกัด
มดกัด เอายางมาดิ เดี๋ยวให้มันคึกต่อ ทุกคน เดี๋ยวจะคอยดูนะ
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาอย่านะอย่า
ดูหน้าปาก
อย่าอย่าไม่เอา
เดี๋ยวสนุกกับหมาไหม
ถือดิก็ถือก็ถือดิถือไป ว้าวเฮ้ยตาเหลือกเลย ไม่เอา ไม่เอาเร็ว
ทุกคนเดี๋ยวนู่น
ไม่เอาไม่เอา
ลุกแล้วลุกแล้ว
ไม่เอาไม่เอาเลย
ทุกคนมันเป็นหมาขี้คึกนะ อุ้ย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 
งับแม่งเลย เอ้ามึงเจ๋งมึงคิดมึงเจ๋งเหรอสัตว์ ใส่ฝากสักทีมันมันจะดีสุด โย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 
โหโหโหวิ่งทุกคนวิ่งละ วิ่งละวิ่งละ วิ่งละน้องวิ่งละ น้องเป็นหมาขี้เศร้านะ
ขี้เจ้าอะไรขี้เล่น
ขี้เศร้าด้วยขี้เล่นด้วย วันก่อนก่อนเมื่อวันก่อนอะเคยเห็นมันยังหลับคาถ้วยเลยทุกคน
ทีไหม นะ ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะอิงถ่ายอิงต้องดูด้วยไม่เห็นมันปะ
ทุกคนดูนี่ หมาน่ารัก หมาน่ารัก
โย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  เอาเหรอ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  ทำขาดไอ้เหี้ยนี่ เอา
เอ้า
ลูกหมา
เหี้ย วู้ ห่วงนะเนี่ยห่วงนะเนี่ยเอ้าขาดไปหมด
รองเท้าขาดเลย ขาดเลย
ตอนมันกินอย่าไปแย่งมันนะมันกัดได้นะทุกคน ตูดแมง อุ้ยเหี้ย อุ้ยเอานู่นไปนู่นแล้ว
ถือดิ เปลี่ยนรองเท้าก่อน
ทุกคนพี่ไปเปลี่ยนรองเท้า
มึงต้องไม่ต้องถ่ายไปตอนก็ได้
รองเท้าขาด นู่น อยู่นู่น พี่โอมเร็ว อ่ะ โอ๊ย
เมื่อจึงเท้าใหม่แล้วแหละ
ทุกคนดู
เหนื่อยยัง รู้เลยยังไม่เหนื่อย
อุ้ย ไปไหน เงินมันรู้สึกละ
เจ๋ง
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว หนีแล้ว หนีแล้วครับผมเหนื่อยแล้วครับ ผมเหนื่อยแล้วครับครับผมเหนื่อยแล้ว
มันจะชนทำไม เสร็จกู
พี่โอเอาออกไว้วันด้วย อ๋อลืมไปหมามันฉลาดนะคะทุกคนระวังมันกินยางนะโอ้ยใส่เป็นกำไลข้อมือ ทุกคนนี่เดี๋ยวจะโชว์กายกรรมหมาให้ดูอ่ะ เนี่ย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 
หมาเน่า
เนี่ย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  มันไม่เล่นนะทุกคนเนี่ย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 
ถ่ายทั้งถ่ายเห็นหมาด้วยอิงอิงจะเล่นด้วยถ่ายด้วย
อุ้ยอุ้ย
เล่นให้เห็นหมาด้วย
อ่ะพี่อมลอง
ยางมาเล่นเลยนะ
อ่ะพี่อมลองดิ
ได้ผลแน่นอน
ถือให้หน่อย
ก็ถือดิ
ถือให้หน่อย
เล่นคนเดียวเลย
ถือให้หน่อยดิเอา เฮ้ยกลัวมันคือกระโดดใส่อ่ะ กลัวมันกัดอีก
เอาเข่าชนดิ อ่ะถือเองมาเล่นเอง
จ้ะ หนูกลัว
กลัวใช่ไหมจริงมึงมดกัดมึงบอกมึงลุก
อุ้ย ทุกคนทุกคน
เอาว่า
ของผม ของผม ของผม
มียางแถมไหม
เอากระจุกผมมา ได้ เค